เมื่อวานนะครับผมไลฟ์เรื่องโครงสร้างประชากรไทยในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า และตัวเลขที่ผมอยากจะให้ทุกคนจำให้ขึ้นใจก็คือ คนไทยอะครับจะมีผู้สูงอายุอยู่ประมาณ หนึ่งในสาม ของประเทศนะฮะในอีก ยี่สิบ ปี วันนี้นะครับผมอยากที่จะต่อยอดจากเรื่องนี้นะฮะด้วยคำถามที่หลายคนนะครับจะรู้สึกชัดขึ้น จากสลิปเงินเดือนที่คุณเห็นในเดือนนี้ฮะ นั่นก็คือทำไมประกันสังคมอะฮะจะต้องเก็บเงินเราเพิ่มขึ้น ระบบประกันสังคมนะครับตั้งอยู่บนสมการง่ายๆ นั่นก็คือคนวัยทำงานนะครับส่งเงินเข้า ในขณะที่คนเกษียณนะครับรับเงินออก แต่จากข้อมูลโครงสร้างประชากรที่เราคุยกันนะฮะ วันนี้นะครับสมการกำลังกลับด้านนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยมีคนทำงานเยอะกว่าคนเกษียณถูกไหมฮะแต่ว่าตอนนี้ฮะเด็กเกิดน้อยลงนะครับคนอายุยืนขึ้น ผู้สูงอายุก็เพิ่มขึ้นเร็วกว่าแรงงานใหม่นะฮะ ทำให้เงินนะครับจะไหลเข้ากองทุนประกันสังคมเนี่ยช้าลง แต่เงินจะไหลออกเร็วขึ้นนะฮะ โดยในปี สองพันยี่สิบหก นี้นะครับทางสำนักงานประกันสังคมนะฮะ เริ่มเฟสแรกของการปรับโครงสร้างของเงินสมทบนะฮะ โดยในโครงสร้างเดิมนะฮะเมื่อปีที่แล้วเนี่ย เวลาเรามีเงินเดือนนะครับถ้าฐานเงินเดือนเราเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ เราก็จะสมทบประกันสังคมอยู่แค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับแต่ในโครงสร้างใหม่อะฮะ เขาปรับ ตัวฐานเงินเดือนสูงสุดใหม่เพิ่มขึ้นนะครับจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับโดยที่ยังคิดอัตราสมทบที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิม ดังนั้นคนที่มีเงินเดือนเกิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะฮะก็จะต้องจ่ายประกันสังคมเพิ่มขึ้นนะครับจาก เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท กลายเป็น แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะฮะก็คือจะต้องจ่ายเพิ่มอีกเดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับหรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อปี เงินจำนวนนี้นะครับไม่ได้หายไปไหนนะฮะแต่ถูกอัดเข้าไปในกองทุนเพื่อที่จะซื้อเวลาให้ระบบสามารถอยู่รอดได้ ถ้าประกันสังคมนะครับไม่ปรับอะไรเลยอะฮะเราจะเหลือทางเลือกอยู่แค่สามทางนะฮะ ทางที่หนึ่งคือประกันสังคมก็จะลดสิทธิประโยชน์ในอนาคตนะครับอย่างเช่นให้บำนาญน้อยลงนะครับหรืออาจจะยืดระยะเวลาของการจ่ายบำนาญให้ช้าลงนะครับ ข้อที่สองนะครับรัฐจะต้องเข้ามาอุดหนุนเพิ่ม จากภาษีนะฮะซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็จะต้องมาเก็บภาษีจากประชาชนอยู่ดี และข้อที่สามนะครับก็คือกองทุนประกันสังคมเองก็จะเสี่ยงที่จะไม่พอมีเงินไม่พอจ่ายในระยะยาวนะฮะ เมื่อเทียบกันแล้วนะครับการเก็บเงินเพิ่มเล็กน้อยแต่เร็วนะฮะ ก็จะทำให้เจ็บน้อยกว่าการแก้ปัญหาแบบช้าแต่เจ็บหนักนะฮะ ทั้งนี้นะครับทางประกันสังคมเขาก็รู้อะฮะว่าเงินที่เก็บเพิ่มอะฮะถ้าเอาไปฝากธนาคารหรือถือพันธบัตรอย่างเดียวเหมือนในอดีตนะครับ ไม่รอดแน่นอนนะฮะเพราะว่าผลตอบแทนจากการลงทุนเนี่ยต่ำ ดังนั้นเขาก็มีการเปลี่ยนนโยบายการลงทุนไปพร้อมกันนะฮะโดยจะเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในหุ้นต่างประเทศ เพิ่มสินทรัพย์ทางเลือกนะครับอย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์หรือกองทุนโครงสร้างพื้นฐานต่างๆยอมรับความผันผวนมากขึ้นเพื่อหวังผลตอบแทนระยะยาวที่สูงขึ้น แล้วก็จะเน้นในเรื่องของ อี เอส จี นะครับ ลดความเสี่ยงเชิงโครงสร้าง เป้าหมายนะครับก็คือเพื่อที่จะทำให้กองทุนนะครับโตทันกับค่าใช้จ่ายของสังคมสูงวัย แต่ก็เป็นการเพิ่มความเสี่ยงให้กับเงินของผู้ประกันตนอย่างพวกเราอะฮะ ยิ่งข่าวที่เราเห็นนะฮะที่ผ่านมาว่าประกันสังคมอะฮะมีการลงทุนผิดพลาดทางเรื่องของตึกสกายไนน์หรือกองทุน ที ยู โดมนะฮะอันนี้ก็ทำให้ เราน่าจะกังวลอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับบทเรียนเรื่องนี้นะฮะมีสิ่งที่สะท้อนถึงพวกเรา นั่นก็คือถ้าประเทศทั้งประเทศนะฮะกองทุนระดับหลายล้านล้านบาทอย่างประกันสังคมนะฮะยังต้องมีการปรับเงินเข้าปรับพอร์ตนะครับแล้วก็วางกรอบความเสี่ยงใหม่ คำถามก็คือแล้วเงินเกษียณของเราเองอะฮะเรามีแผนแบบนี้หรือยัง หรือเรากำลังหวังนะครับว่าเดี๋ยวระบบอะฮะจะดูแลให้เราได้เอง ซึ่งผมได้สร้างคอร์ส การลงทุนในหุ้นด้วย เอ ไอ ขึ้นมานะครับซึ่งในคอร์สนี้นะครับ มันจะมีเรื่องของธรรมนูญการลงทุนนะฮะซึ่งมันคือการกำหนดกติกาส่วนตัวของเราอะฮะ เพื่อที่จะตอบคำถามสี่เรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือเราลงทุนเพื่ออะไรและรับความเสี่ยงได้แค่ไหน เรื่องที่สองนะครับก็คือพอร์ตของเราอะฮะควรที่จะมีสัดส่วนหุ้นตราสารหนี้นะครับหรือสินทรัพย์ทางเลือกอื่นๆเนี่ยเท่าไหร่ สิ่งที่สามนะครับก็คือเราต้องเลือกหุ้นจากเกณฑ์นะครับไม่ใช่ข่าวหรืออารมณ์ และข้อที่สี่นะครับก็คือเรื่องของการปรับพอร์ตอย่างมีวินัยนะฮะโดยไม่ต้องเฝ้าหน้าจอทุกวันนะครับ และในยุคนี้นะครับเราสามารถใช้ เอ ไอ ฮะให้ทำหน้าที่เหมือนเลขาส่วนตัวทางด้านการลงทุน ที่จะคอยเตือนนะครับคอยเช็ค แล้วก็คอยรักษากติกาหรือธรรมนูญการลงทุนที่ผมพูดถึงแทนเรา Key Message ของวันนี้นะครับก็คือเมื่อโครงสร้างของประชากรนะฮะบังคับให้ประกันสังคมต้องเก็บเงินเพิ่ม และลงทุนให้เสี่ยงขึ้นอย่างมีระบบนะครับ นั่นคือสัญญาณเตือนนะครับว่าเราไม่ควรฝากอนาคตทางการเงินของเราไว้กับระบบเดียว แต่เราต้องสร้างระบบการลงทุนของตัวเองควบคู่กันไป ถ้าคุณไม่อยากเป็นคนที่ส่งเงินเข้าระบบทุกเดือน แต่ไม่รู้ว่าเงินเกษียณของตัวเองอะฮะจะพอหรือเปล่านะครับ ผมขอชวนคุณให้ติดตามเพจสุพัฒน์แชร์นะครับ เพราะเดี๋ยวคอร์สลงทุนในหุ้นด้วย เอ ไอ ออกมาฮะคุณก็จะทราบเป็นคนแรก แล้วก็สามารถที่จะลงได้ทันที คอร์สนี้นะครับจะช่วยคุณสร้างธรรมนูญการลงทุนของคุณเองนะฮะทำให้คุณเข้าใจความเสี่ยงก่อนผลตอบแทนนะครับ แล้วก็ใช้ เอ ไอ นะครับในการช่วยวิเคราะห์การลงทุนของคุณในระยะยาว เพราะในโลกของสังคมสูงวัยอะฮะคนที่มีระบบจะอุ่นใจกว่าคนที่มีแค่ความหวัง ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ยังไงฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่อง Supat Shares Finance ให้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ